สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวค่ะ วันนี้จะพามาทำต้มจืดนะคะเพื่อนๆ ต้มจืดจะมี วัตถุดิบตามนี้นะคะ มีหัวไชเท้าค่ะเพื่อนๆ นี่แกะเป็นรูปดอกไม้เลยค่ะ แครอทนะคะ แตงไทยอ่อนค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเห็ดหอมแห้งนะคะ แช่น้ำแล้วหั่นไว้แล้วค่ะ กุ้งแก้วค่ะ หมูบดนะคะ นี่หมักซอสไว้แล้วนะคะ ซอสก็จะมี น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อนๆ พริกไทยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำมันค่ะ น้ำมันพืชนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำเห็ดหอมนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกระเทียมกับรากผักชีนะคะ ทุบพอแตกค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีไว้โรยด้านบนนะคะ เพื่อนๆ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ นำหม้อใส่น้ำตั้งไฟนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำ จากโถปั่นหมูนะคะ เพื่อนๆ น้ำล้างโถก็เลยเอามาต้มค่ะ เสียดายนะคะ ทิ้งก็ ก็เลยใส่ กระเทียมกับรากผักชีลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ใส่หมูบดลงไปเลยนะคะ วันนี้หมูบดไม่ได้ใส่กระเทียมกับรากผักชีนะคะ จะต้มให้คอปเปอร์ทานด้วยค่ะ พอดีลูกไม่ทาน ผักชีเลยค่ะ ได้กลิ่นกระเทียม เคี้ยวกระเทียมอย่างเงี้ยโดนนิดนึงก็ไม่เอาแล้วค่ะ ก็เลย ไม่ได้ใส่นะคะ วันนี้ ถ้าเพื่อนๆลูกทานได้ก็ใส่นะคะ หอมดีค่ะ นี่ นี่หมักไม่ได้ใส่รากผักชีกับกระเทียม ก็ปั้นใส่อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นก้อนๆจนกว่าจะหมดนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ น้ำยังไม่ต้องเปิดให้เดือดมากนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวขอปั้นก่อนนะคะ ตอนนี้หมูก็ใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ ตักฟองนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใส่ตอนน้ำเดือดมากเพื่อนๆจะร้อนนะคะ ใส่แค่น้ำพอเดือดค่ะ เดี๋ยวเราใส่หมูเสร็จแล้วก็เพิ่ม ไฟได้นะคะ ใส่ผักนะคะ เพื่อนๆ ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ นี่จะเป็นเศษที่เหลือจากทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ ก็เป็นเศษนิดนึงค่ะ ใส่ไปด้วยค่ะ แล้วก็ กุ้งแก้วนะคะ เพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ น้ำซุปหอม อันนี้เป็นน้ำเห็ดหอมนะคะ เพื่อนๆ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ตรงก้นๆไม่ต้องเทลงไปนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟได้เลยค่ะ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ปิดฝาหม้อแง้มๆไว้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ เปิดไฟ แรงนิดนึงค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ นี่เดือดได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตักฟองออกนิดนึงนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ตุ๋นไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ผักสุกนิ่มนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกเลยนะคะ ตอนนี้ต้มจืดของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่พริกไทยดำ ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ จะได้หอมๆค่ะ อืม น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ